น้ำพริกคั่วทราย พริก คั่วทรายประกอบด้วย พริกถั่วเน่าเกลือ กระเทียม ถั่วลิสง
ถั่วลิสง
อืม
เป็นสูตรจากไหนครับ
จะใช้ใหญ่
ไทยใหญ่ อันนี้คือเอาทุกอย่างมาตำแล้ว
อืมตำแล้ว น้ำพริกนี่เกลือ หนึ่งเกลือสองถั่วเน่าสามมะพริกสี่ ผ้าไทย ห้ากระเทียมหนึ่ง ถั่วเน่าสองมะพริกสามเกลือ สี่กระเทียมห้าถั่วลิสง หก อ่าผ้าไทย
ผัดไทยคืออะไรครับผัดไทย หอฟ้าไทย
อืม
หกคือฟ้าไทย ฟ้าไทยก็คือ อ่าผงปรุงรส
อืม
อ๋อ ครับ อืมหอมหอมมากเลยครับ
มันคือ
น้ำมันพืช
น้ำมันอะไรก็ได้ถ้ากินหมูน้ำมันหมูก็ได้น้ำมันอะไรก็ได้ไม่เป็นไรเรื่องน้ำมันเนี่ย
ครับ อืม อืม ครับ
อันนี้พระอาจารย์กินเจ
อันนี้คือ
ถั่วลิสง
ถั่วลิสง คั่วให้เข้ากัน
อืมมันเข้ากัน ปล่อยไฟอ่อนๆ
ปล่อยไฟอ่อนๆนะครับ
อืม แล้วก็คั่วให้มันผ่อยๆให้มันกรอบๆ
อ๋อถั่วให้กรอบ
แค่นี้ ไม่ยาก
ๆแค่นี้เอง
อืม
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว มันก็ไปปล่อยไว้ในนู่นให้ลมเป่า ให้มันกรอบๆ
หอมถั่วเน่า
อืม ได้แล้ว อากาศ
อ๋อ ให้ มัน มีลมผ่านอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เดี๋ยวมันจะกรอบมันแน่นกว่า นี่แหละ แค่นี้ไม่ยาก
รสชาติเป็นยังไงครับ
ชิมดูอ่ะ ชิม
ชิมแล้วอร่อยมาก ติดใจเลยต้องขอสูตร
เนี่ย ได้ถึงบ้านไปทำน้ำพริกคั่วทราย